ไอ้พวกว่าเอ้ย
キラークイーン第3の爆弾バイツァーダスト。
หยุดนะ ฮ่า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 แต่ยังอยู่โว้ย เอออ่ะอะ อะไรกัดมือฉันเนี่ย เออขนมปังขึ้นลาเหรอ เอออะไรนะตัวละวะ อ่ะ บ่ายปล่อยนะกินแล้วควีนเอ้ย กัดซะหน่อย หยุดอย่ามาเกาะฉันนะ
เจ็บอ่ะ
บ่ายเจอทางตัน โอ้โอ ตัวหาแล้ววะเนี่ย ฉันเอาขนมปังมา teleport ฉันเอาขนมปังมา teleport จุดจบของชีวิต